นะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะเอาเฮาสิไปที่วิ่งบนตัวเดียวนะครับเนาะเอานะครับผมในคลิปที่ผ่านมานะครับผมในคลิปก่อนหน้านี้เนาะเฮาก็ลงให้เพื่อนๆผิดช่องนะครับเนาะลงผิดช่องนะครับเราก็เลย ลงอันเลขเล่าให้เพื่อนๆนะครับเนาะนะครับแล้วเฮาก็เลยมาแก้ไขใหม่นะครับลง สองสองหลักสิบบนสองตัวให้เพื่อนๆนะครับผมในคลิปที่ผ่านมานี่เนาะนะครับผมเอาก็ขอโทษเพื่อนหลายๆนะครับเนาะนะครับมันลงผิดนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ลบออกเนาะไม่ได้ลบออกก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับผม นะครับไม่เป็นไรเนาะนะครับไม่ได้ลบออกนะครับก็ไปที่ ไปที่หลักสิบสองตัวบนเลยนะครับสำหรับในชุดนี้นะครับเนาะ นะครับผมสำหรับในคลิปนี้เอาสิไปที่วิ่งบนตัวเดียว วิ่งบนตัวเดียวนะครับผมในเลขชุดนี้ได้เลขตัวเดียวการประมวลผลใช้หลักแสนกับหลักหน่วยบนบวกสามคงที่ได้เลขตัวเดียว เดี๋ยวเสียมาคำนวณไปพร้อมกันเพื่อนเลยนะครับเนาะ นะครับเลขชุดนี้ก็จะเป็นวิ่งบนตัวเดียวในระยะหวังผลเลยระยะระยะหวังผลเนาะนะครับเพราะว่ามันพอทันหลายงวดครับประมาณ ห้าหกงวดนะประมาณนี้นะครับ การประมวลผลนะครับใช้หลักแสนหลักหน่วยบนนะครับบวกสามคงที่ก็บวกกันไปเลยนะครับเนาะ หลักแสนก็คือเลขแปดหลักหน่วยคือเลขแปด แปดเจ็ดหกเก้าเจ็ดแปด นะครับแปดเจ็ดหกเก้าเจ็ดแปดเขียนบ่ผิดนะ แปดเจ็ดหกเก้าเจ็ดแปดนะครับ แปดเจ็ดหกเก้าเจ็ดแปดนะไม่ผิดนะครับ แปดเจ็ดหกเก้าเจ็ดแปดบวกกันมาเลยแปดบวกแปดเป็นหกหกบวกสามเป็นเก้า เลขเก้า นะครับเลขออกไปที่หก เก้าหก นะครับ เลขเก้าตัวนี้มาที่หลักสิบนะครับ อันนี้วิ่งตัวเดียวนะครับ เลขตัวนี้นะครับจะเข้าสามหลัก นะครับเข้าทั้งสามหลักเลยนะครับ นะครับข้อต่อมานะครับหลักแสนคือเลขศูนย์ นะครับ หลักหน่วยบนคือเลขหก นะครับหกบวกสามก็จะเป็นเก้าอีกนะครับ เลขเก้าตัวเก้านะครับได้ตัวเดิมได้ตัวเดิมนะครับ แล้วเลขออกไปที่แปด เก้าแปด เลขเก้าตัวนี้ก็มาหลักสิบ ได้ตัวเดิมมาตัวเดิมออกตัวเดิม นะครับตำแหน่งเดิม งวดต่อมานะครับหลักแสนคือเลขสาม หลักหน่วยคือเลขแปด สามบวกแปดเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสามคงคงที่ได้สี่ ได้สี่ แล้วก็มาที่หนึ่ง สี่ ห้า เอา มาที่หลักสิบอีก นะครับตัวเดียว ต่อมานะครับ หลักแสนคือเลขสี่ นะครับหลักหน่วยบนคือเลขห้า สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกสามคงที่ได้สอง ในงวดล่าสุดนี้ออกไปที่สอง ห้าสอง นะครับในงวดนี้มาสองหลัก มาร้อยและหน่วย สองตัวเดียวมาร้อยและหน่วยนะ นี่นะครับมันจะมาแบบนี้เนาะสำหรับเลขในชุดนี้ นะครับ งวดต่อมานะครับ เอางวดล่าสุดนี่สำหรับในงวดนี้นะครับเนาะสำหรับในงวดนี้ บวกกันมาเลยนะครับเนาะ หลักแสนคือเลขสี่หลักหน่วยก็คือเลขสอง สี่บวกสองเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า ได้เก้านะครับ ได้เก้านะครับ สำหรับในชุดนี้ได้เก้า ถ้าได้เก้านะครับเนาะถ้าได้เก้าในเลขชุดนี้นะครับเนาะ มันก็จะมาชนสูตรเลขเด่น นะมาชนสูตรเลขเด่นชุดนี้ก็คือ เลขชุดสามตัวนี่นะชุด ชุดเลขเด่น เลขเด่นสามสูตรนี่สามสูตรนี้นะ จะมาชนตัวนี้นะสามสูตร นะครับเพราะว่าสามสูตรนี้มันก็เด่นเก้านะครับเด่นเก้าเนี่ยนะ เด่นเก้าในวิ่งตัวเดียวนะครับตัวนี้ก็ได้เก้า วิ่งตัวเดียวก็ได้เก้าตัวนี้นะวิ่งตัวเดียวก็ได้เก้า เพราะฉะนั้นได้เก้าก็มาชนตัวนี้อีก มาชนชุดนี้นะครับ งวดนี้จะมาเก้าหรือไม่เพราะว่าชนเหลือเกินนะครับ ชนล้านเปอร์เซ็นต์ด้วยชนเด่นสามสูตรแล้วก็ชนวิ่งตัวเดียว นะครับเก้า นะครับในชุดนี้นะ เก้าตัวเดียว วิ่งตัวเดียวได้เก้านะครับในวันนี้ ชนแล้วนะครับชนแล้วเก้าชนแล้ว ค่อนข้างจะเด่นนะครับ นะครับผมเนาะแล้วก็นะครับเนาะมันก็จะมีนะครับมันจะมี วิ่งบนสามสามตัวนะครับ มีวิ่งบนสามตัวเดี๋ยวเราจะคอยมาเบิ่งวิ่งบนสามตัวนะครับในสูตรต่อไปว่ามันจะได้ออกมาเป็นตัวอะไรบ้างนะครับ วิ่งบนสามตัวนะครับ เป็นสูตรสามตัวบนนะครับเนาะเป็นสูตรเด่นสามตัวบนนะครับ เดี๋ยวเราจะมานำเสนอเพื่อนนะครับผมในสูตรนี้ก็นะครับเนาะ เดินยาวนะครับเดินยาวมากๆเลยในชุดนี้เดินยาวถึงเกิน ยี่สิบงวดนะครับเนาะสามตัวนะครับเด่นบนสามตัวเกินยี่สิบงวด นะครับก็ประมาณเกือบเกือบจะยี่สิบงวดประมาณนี้เนาะ นะครับสิบเจ็ด สิบแปดงวดประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจังคอยสิมานะครับผม นำเสนอเพื่อนเนาะนะครับสำหรับในตัวที่เป็นเด่นบนสามตัวนะครับ เอาละครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะเอาเอามาจ่อๆกันนี่ละ มาจ่อๆนะครับเนาะมาจ่อๆนะครับสั้นๆนะไม่ยาวนะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับระยะหวังผลนะครับ วิ่งบนตัวเดียวได้เก้านะครับในวันนี้ นะครับผมเอาในเดือนธันวาคม ในเดือนนี้เป็นเดือนของเลขเก้าเนาะเอานะครับผมเป็นเดือนของวันพ่อนะครับ วันพ่อนะครับผมนะครับผมสำหรับในจุดนี้เอานะครับผมสำหรับในการประชาสัมพันธ์นิดนึงเนาะเอาสำหรับ งานทุ่งศรีเมืองนะครับเนาะในตอนนี้ก็ได้จัดขึ้นสิบสองวันสิบสองคืนนะครับงานทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับอยู่ในตัวเมืองจังหวัดอุดรธานีเลยนะครับเนาะที่ลานทุ่งศรีเมืองนะครับกลางเมืองจังหวัดอุดรธานีเลยนะครับ เอาเมื่อนี้ก็วันที่แปดนะครับเนาะ เอาวันนี้วันที่เก้านะครับวันนี้วันที่เก้านะครับ รวมทั้งหมดสิบสองวันเริ่มมาตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมนะครับไปจนถึงวันที่สิบสองธันวาคมนะครับตัวลมหนาวนะครับเพื่อนๆเนาะเอาไปชมเที่ยวงานกันได้มาฮอลสมคบงานกาซีมีไฮเบิงนะครับเนาะเป็นงานยิ่งใหญ่ประจำปีของจังหวัดอุดรธานีนะครับก็คืองานทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ มีการออกร้านนะครับนะผู้ใดซื้อจับใจของก็ไปได้นะครับเนาะสำหรับงานทุ่งศรีเมืองอุดรธานีนะครับ อ่ะวันนี้ก็วันที่เก้าได้เก้าวันแล้วนะครับผมไปถึงวันที่สิบสองนะครับ สำหรับในงานประจำปีของจังหวัดอุดรธานีนะครับ นะครับผมสำหรับในคลิปนี้เนาะแฮกก็จะทำนี้เนาะลาผ่านไปเลยสวัสดีครับ